เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Tomนิต มา มาอยู่กับแนวทางฮานอยนะครับผมนะ วันจันทร์ครับวันนี้มาช้ามาก เป็นเพียงแนวทางให้ครับ วันนี้วันพฤหัสวันจันทร์ครับมีหวยลาวน้ำเนาะลาวกับ ฮานอยถ้าเขาฮานอยเราก็บ่ต้องไปต่อลาวครับผมนะ ถ้ามาฮานอยสตาร์แล้วก็หยุด ถ้ามาลาวสตาร์ค่ะหยุดครับถ้าผู้ใดเล่นเนาะถ้าผู้ใดเล่นก็นำไปเล่นได้เด้อครับผมเป็นเพียงแนวทางให้ อันนี้มามาขายให้มาลงมาลงอยู่ ร้านค้าเลยครับผมนะมันบ่มีเวลา มาลงให้เช่นเดิมเช่นเคย มักกะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ครับผม ยังมักแนวทางของ Tomนิตกันบ่ครับผม ถ้าล่าหุ้นก็ช้าไปหน่อยเนาะวันนี้ บ่ายสามโมงแล้วล่ะ สำหรับใครที่ ตามล่าหุ้นเนาะ มา เมื่อวานครับฮานอยพิเศษออกหกหกเก้าเนาะล่างออกศูนย์หนึ่งเนาะ สายลูดเข้าครับโอ้สายลูดเข้า เข้าทั้งตัวเด่นสายลูดทำไงมันก็ไม่ได้เนาะสุดยอดจริงๆครับลบไปลบมามาครับผม วันนี้ครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่สี่ครับลูดสี่วิ่งสี่ ลาวบวกฮานอยประจำงวดวันที่สิบสามวันนี้ครับวันจันทร์ ลูดสี่วิ่งสี่ สี่จับคู่ครับ สี่หนึ่ง สี่แปด ตัวเน้นนะครับตัวเน้นสี่หนึ่ง สี่แปด สี่จับคู่ครับ สี่ห้า สี่หก สี่ห้าสี่หก ลูดสี่วิ่งสี่ฟันธงไปที่สี่ ลาวบวกฮานอยครับผม ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ สี่กับหก หกจับคู่ครับ หกหนึ่ง หกสาม เอาไหมครับ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้าครับ ย้ำทวนหกหนึ่งหกสองหกเก้าครับผม แนวทางล้วนๆวันนี้จะเป็นยังไงครับเมื่อวานนี่สายลูดสายเด่น เจาะไม่เข้า มาครับวันนี้ครับผมตกกันครับ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ห้าสองครับ ทวนอีกครั้ง เจ็ดสามเจ็ดเก้า ห้าสอง โอเค สิบตัวเจาะ สายลูดฟัดธงฟัดใจกันไปมักสายใด ชอบไปกดไลค์ใช่กดเลิฟมา จัดมาครับ กับแนวทาง Tomนิต จับสามตัวครับ เก้าสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง สี่สี่แปด ศูนย์สี่แปดโอเคครับฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ฝากให้กำลังใจอยู่กันไปครับ ชอบกระจัดโหลดบ่มักกระเลื่อนผ่าน นี่ล่ะแนวทางล้วนๆทำบุญกันด้วยอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับถ้าผู้ใดถือกับช่องนิดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม